สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศวันนี้แม่น้องณดาจะมาตามน้าจอย น้าจอยฝันแล้วด่วนๆพี่น้องฝันตัวใดไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้
พายกระเป๋าคือแท้
<laughs> FC เพิ่นฝากน้ำใจมาให้น้องแท่นนนทิยาเอาแนวทางของน้องแท่นไปลงเพิ่นไปซื้อสารกับปูขาว เป็นไปตามอย่างคำพูดนะคะน้องแท่นนะจอยบอกว่าคลิปแรกต้องงวดนี้มักจะเป็นเล่าเพิ่นให้98หางเดียว พี่น้องเอ้ยปล่อยลงไป98มาตรงๆนะคะ
ตรง
ออกเล่าจริงๆนะคะ FC เพิ่นก็คิดฮอดอาจารย์แทนนะคะฝากค่าขนมให้อาจารย์แทนหน่อยนนทิยางงนะคะทักไลน์มาแอดฝากค่าขนมให้อาจารย์แทนหน่อยเอ๊ะช่องเรามันมีอาจารย์แทนด้วยเลยคิดฮอดน้องแทนโอ้ยสุดยอดอีหลีเล่าอีหลี 98
จะแทนไหนวะเนี่ย จะอย่าว่าเด้อนะข่อยจ้องเป็นลูกเคยข่อยเด้อนะ
บ่
แม่นข่อยจ้องเป็นลูกเคยของแม่น้องณดาเด้อจ้ะ ค่าดองบ่หลายดอกจ้ะ300,000 ทองบาทหนึ่ง
โอ้ ลูกเคยบอกหวยแม่นแม่เฒ่าก็บอกแม่นเลยสิไปอยู่น้ำกันเลยโอ
แม่น สิอยู่นำกันลูกเคยข่อย้เด้
แต่อยาก
ห้ามเด้อบ่ได้ก็ห้ามเด้อ
ยินดีนะเราเพิ่นสิออน้ำบ่ละแม่เฒ่า
แม่เฒ่าน่ะ
อัน
อัน
ดองไหมนี่แม่ดอง
เขาเรียกดอง ได้เฮาต้องบังคับเด้ดอง
ขออนุญาตเด้อนะจอย FC ทั้งหลายนะคะเพราะว่าตอนนี้บ่อ่านรายชื่อเพราะว่าช่องลุงเฮงถือปิดแดงนะคะจะบ่อ่านรายชื่อทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนนทิยาจะบ่อ่านแต่ว่านนทิยาจะมอบเงินให้น้าจอยแล้วก็จะเอาสมุดเอา ที่เป็นรายชื่อ FC ให้น้าจอยไปเช็คเบิ่งว่ายอดตรงกันไหมนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC นะคะที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะที่โอน น้ำใจมาให้น้องแท่นนะคะเพิ่นให้แนวทาง98ออก98เล่านะคะตรงๆนะคะก็มี FC มานำมาอยู่ประมาณหลายท่านหลายคนนะคะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดทั้งมวลนะคะ 5,800 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะอันนี้รายชื่อไว้ถ้าอ่านเล่นๆได้ว่ายอดตรงกันบ่ คือได้ยินข่าวว่า มื้อวานถึงมื้อก่อนบ่ข่อยบ่ได้ไปตามบอกอีกบอก
แม่น บอก95ว่าซั่น
โอ้ มันก็ออกเก้าหาเลยเนาะบัดสรุป
ไปออกเล่า มุข่อยบ่ได้ไปตาม น่าจอยใครตาเฮาไปตามซะเนาะสิไปตามแต่น้องแท่นก็บ่ไหวมันก็เฮ็ดที่ผู้อื่นนำเนาะ
ค่ะ
เข้าใจอยู่เสียดายเนาะน่าจอยเนาะ
บ่ลืมเฮาสิเปลี่ยนแผนบ่ จันทร์พุธศุกร์เราไปตามล่าลาว
น้ำลาลา
เลขลาว
ขาเธอคือบ่ดีแท้
เอาก็สิไปแบบค่าหลักๆนั่นแหละจ้ะใจหลักเนาะจ้ะ
หาเทียมหมู่บ้านนี่ไปเฮ็ดคลิป อันพ่อเว กินได้อุ้มน้องณดาลงเถียงนาอย่าวางซะ
จะได้อุ้มกันลงเทียงนา
อุ้มกันลงเถียงนาได้ดิ
เอ้าดองข่อยก็มาขาไปคัก
จังว่าแน่จังว่าจังต้องให้ลูกเคย
นะคะเห็นอาจารย์แทนว่าพี่น้องให้ดูอาจารย์แทนวันนี้ใส่เสื้อลายนะคะอาจารย์แทน
โอ้ย ลูกเคยเอ้ย
น้องแทนขอบคุณ FC นะลูกแม่ ลูกเคยแม่น้องระดา
ลูกเคย ลูกเคยเอ้ย
ท่านฝากค่าขนมมาให้น้องแทนครับสุดยอดอีหลีนะครับ
ลูกเคยกับบ่สนใจแม่เฒ่าเลย
เมื่อนั้นเขาแซวไปจังไหน2ตัวก็รวยได้เนาะ
สองตัวก็รวยได้
รวยจริงๆ98หางเดียวประเทศลาว หมู่บ้านบ่ได้ตามออกประเทศลาวอีกเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดบ่รับบ่รับรับเพราะว่าอัดคลิปอยู่ มื้อนี้บอกไป หรือเจ้าฝันไป
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังไดนะจอยอันน้องแท่นบ่ทันบอกมันบ่
เจ้าฝันบ่
แม่น
เพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นบอกแล้ว59ถึง95ก็
95
เพิ่นเว้าจั่งใดนะจอย
อันเอ้ยอยากซื้อเลขลาวอีกเด้
ติ
เจ้าเป็นผู้เว้าแม่นบ่
เลยว่าจั่งซี้ล่ะ แม่น บอกแหน่อยากซื้อเลขลาวอีกนะ
อ๋อ
95ว่าซั่น
โอ้ยลูกเคย
ป๊า
ไปเลย
ดเจ้านานะจอยนะจอยเจ้าคือบ่
ไป
เจ้าโทรหาข่อยเด้อดองเอ้ยดอง
โทรหาข่อยแน่ น้องแท่นบอก95หมู่บ้านนี่ก็ออกเนาะอ๋อเขียนลงเพื่อไปออกเลขใหญ่เนาะ
ออก เนาะแม่นจ้ะ อย่าเป็นโชคเป็นลาภ อะไรได้ลูกเคยข่อย
คันบ่นั่นอีหลีโทรมาข่อยตั้งกล้องก็ได้
อืม
เนาะ
ว่าหันออกบอกว่าอ่ะเลข อันไปซื้อน้ำเพิ่น10 บาทบ่บ่รู้ว่าเลขลาวออกตัวนี้ดิเพิ่นเอาเงินมาให้อยู่เฮียนเอาเงินมาให้ข่อยเฮ็ดหยังวะ
อืม จ้าจ้า อ๋องงเลยติ อืม
ได้อีหลี
ไหน
อืม
ดีใจนำแล้วเจ้าฝันว่าจังไดบัดนี้
ฝันลัทธิเก่าฝันว่าน้องแท่นตอนที่ว่าบอก79น่ะ
จ้าจ้าจ้า
ฝันว่าตำรวจไปจับผู้เดียว
จับไผ จับน้าจอย
แม่นบาดนี้ตำรวจไปจับหุ่มจับเลย
น้าจอย
ผมจับเลยเลย
น้าจอยเฮ็ดหยังผิด
บ่ได้เฮ็ดหยัง อันเลยว่าเสี่ยงเลขสามตัวไว้
เสี่ยงตัวใด
975เสี่ยงไว้เทิงหัวบ่นอน
975
บาดนี้ตำรวจไปมารุมจับเลยว่าอ้าเลขกูตำรวจมารุมจับกูตายมันสิไปออกเลขหยังน้อตำรวจมารุมจับนี่เนาะ
อ๋อเจ้าเขียนเลขไว้เขียนเลขไปเสี่ยงแล้วเจ้าฝันว่าตำรวจมารุมจับเจ้า
อืมอืม
แม่น
บัดนี้เจ้าตื่นขึ้นมาเลยเจ้าเลยว่าเลขเจ้าสิออกเลขหยัง
แม่น
สิออกเลขลาวหรือเลขไทย
แม่น
ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันแบบด่วนๆโอเค
แม่น ปกติอันลูกเขยว่าบอกกะอันกะแม่ไปซื้อเอาจั่งซี้ล่ะก็ได้คือกัน
จ้า
เอาหน้าจอย975เราลักษณะการเขียนเสียงเจ้าเขียนตัดเป็น2ตัวนำบ่คือเจ้าจังสี่เลย
แม่น ตัดมาสองตัว
เจ้าตัดแบบใดเจ้าตัด97บ่
เขียน75
โอ้เจ้าเขียน7หางสิบ่
แม่น
เขียนซ้ำนี่
แม่น
เราไปเสี่ยงฝันว่าตำรวจมาจับ
แม่น
ข่อยสิตัดตามเจ้าตัดเด้อเพราะว่าเก้าหารก็เป็นของน้องแท่นอยู่แล้วเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ป้าดฝันว่าตำรวจจับอันนี้นะจอย
มันก็ตรงกับอันของลูกเคยข่อยเด้นี่ ลูกเคยกับหาบ่ได้เด้อพี่น้องประกาศออกช่องน้องแทนนี่เป็นลูกเขยของแม่น้องนาดาเด้อจ้ะจองแล้วจองแล้วจ้ะ
ตรงกันเนาะ หน้าจอย
จองแล้ว
หน้าจอยฝัน ตำรวจจับเนาะโดนจับเนาะ
แม่นอันตอนที่น้องเทียนบอก79น่ะ
เจ้าไปเสี่ยง
เอาไปเสี่ยงกับฝันว่าตำรวจมาจับคือกัน
เอ้ามันบ่แม่นเลขเข้าแล้วติซั่นน่ะ
อืมจ้ะ
ก็เลยว่ามีสิ
ตัวนี้เลยแม่นบ่เสี่ยงไว้นี่
แม่น
975แล้วก็75 ฝันว่าตำรวจจับพี่น้อง
แม่น
เอ้า ผู้โทรหาก็โทรดิแล้วนี่ล่ะเหตุผลที่นนทิยารับโทรศัพท์บ่ได้เพราะว่าบ่ได้ยิงเด้อพี่น้องอัดคลิปถ่ายคลิปอยู่ค่ะรับโทรศัพท์บ่ได้นะคะน้องแท่นบอกหมู่บ้านแม่นบ่หมู่บ้านถึงมื้อ
โท
แม่นค่ะ
ก่อน
เมื่อวาน
น้องแท่นบอกหมู่บ้าน95นะคะออกเล่าไปแล้ว หน้าจอยเขียนเลขเสียงไว้975แล้วก็75ฝันว่าตำรวจจับนะคะตำรวจหลายคนบ่มาจับเจ้า
3-4 คนพุ่น
พุ่น
จับเจ้าผู้เดียว
แม่น
เจ้าบ่แล่น
บ่แล่นกับให้เขาจับเลย
คือมาหลายแท้
โอ้ย
ค่อยแล่นบ่ได้ติ
แล่นบ่
แล้ว
<laughs> เขาจับ
ได้
น้าจอยข่อยถามเจ้าแน่แล้วอายุเจ้าเท่าใด
อายุเจ้าเท่าไหร่
29
เพราะว่ามันจะมีคอมเมนต์มาแล้วอายุน้าจอยไม่ถามเลยพูดแต่เรื่องเลขเนาะเอานะเขียนอายุให้ด้วย
29 29ให้มา
อายุบางครั้งมันอาจจะออกอายุด้วยเป็นร่างอะไรเงี้ย29นี่คืออายุน้าจอยนะคะ
ว้าย เคยก่อย
อายุน้าจอย
นี่พยากรณ์มา
นะคะอายุ29นะคะอายุ29อายุน้าจอยนะคะฝันว่าตำรวจจับเอาเท้าความไม้นะคะเลขน้องแท่นบอก95บอกเมื่อวานออกเล่าไปแล้วนะคะ สำหรับ หน้าจอยเขียนเลขไว้เสียงเขียน975แล้วก็75ฝันว่าตำรวจมาจับมาตั้ง4คนนะคะสำหรับ29นี่เป็นอายุของน้าจอยนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลน้าจอยบอกว่าเคยเขียนเลขไว้แบบนี้ตอนที่น้องแท่นบอก79เขียนไว้แล้วฝันว่าตำรวจมาจับเลขออก79ตรงๆมันว่างวด
แม่ค่ะ
ฝันดีแท้
มาฝันเห็นตำรวจยามใดนี่
บ่
โศกมัน
งานนั่นแหละโอ้ดอง
มันบ่ออกอายุเจ้ามันจะออกเลขโตที่เขียน
แม่น
ทำพ่อเจ้ามันล่ะเนาะเจ้าลามงัวไว้ไปเจ้ามาหาข่อยนี่
ลามไปแล้ว
บ่ลามมันไปกินข้าวเพิ่นนั่นแหล้วน่าจอยว่าฝันดีฝันดีว่าซั่นก็เลยว่า มาขออัดคลิปอยู่เฮียนได้บ่พ่อแม่น้องระดาขามีขาเดียวขาหนึง
โอ้ ยรู้จักอยู่ดอก
อัน
ดองเออเจ้าต้องเข้าใจดองนี่
เข้าใจดองอยู่
บ่เข้าใจเพิ่นสิเอาขาดองเจ้าแพงเด้ตอนไปสู่ขอกันนะ
เออ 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 อืม
เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้นางเอกลาวอันนี้นางเอกไทย
ไทยเดี๋ยวไปสุดท้ายเป็นดองกันแล้ว
ช่องนนทิยานางเอกหลายหลายพี่น้องมื้อวานนี่ไปไหว้ปูเนาะนางเอกทั้งมีนางเอก
ดองกันแล้ว อืม แม่ปู
แม่ปูนางเอกแม่วาดพระเอกก็พ่อเหว
โอ้ยแม่จิต
แล้วก็แม่จิตแล้วก็แม่อะไรเนาะแม่แหลมเนาะ
แม่แหลม
มีแต่คนบอกอู้มีแต่นางเอกช่องมาด้วยที่ไม่ได้มาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเนาะมีแต่นางเอกช่องนนทิยาบอกว่าดีน้าจอยบ่ไปอีก
บรินัดหมาย
แม่ย่าอีกเนาะนางเอกผู้หนึ่งโอ้ยสุดยอดหมู่บ้านนี่น้าจอยกันได้ไปน้ำกันม่วนเด้อเนาะ
จ้ะ
เจ้าย่านฝนบ่เจ้าบ่ไปวาน
เออลูกชายใหญ่บ่สบาย
อืมจ้ะ
ก็รู้สึกว่าเลขบ้านปู่ก็ไปออกเล่าเนาะแล้วก็
แม่น ช่วงนี้เป็นหยังคือมักแต่ลาวแต่ไทยก็บ่ไปจักเที่ยไทยมันเบื่อไทยแล้วบ่
รถ เอาเพิ่นได้ ค่ากับเขาอยู่ไหมคะ
มันก็ได้อยู่เด้จ้ะ
พ่อได้ค่ากับเขาอยู่
อันอัน อันงวดใดก็ไปแต่อันก็ไปแต่เที่ยวต่างประเทศจั่งซี้ล่ะนะ
ไปแต่ไปแต่ เอ้าเจ้าบ่จักบ่ลูกเขยคนลาวมันก็ต้องไปลาว
โอ้
เออเจ้าบ่จักบ่ลูกเขยลาว
โอ้ลูกเขยอยากไปเป็น
เออลูกเขยอยากเป็นลูกเขยลาว
เลขก็เลยออกลาว
เห็นบ่เออออกเลยออกลาวไหมจ๊ะ
ออกลาวบ่อยๆนะโอ้ย
อืม
แนวนี้เขาต้องโทรหาเพิ่นอาทิตย์ละ3เที่ยบ่
อืม ว้ายจันทร์ถึงศุกร์
อย่าว่าหมู่ข่อยไปรบกวนเจ้าเด้อ
จันทร์ถึง
ถึงแม่เฒ่าสิค้าเป้แม่เฒ่าก็สิค้านไปกับลูกเขยเพื่อ
น้าจอย
FC
อ้าวขอบคุณ FC หลายๆนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนถึงไม่อ่านรายชื่อก็ถึงมือนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้ความไว้วางใจสำหรับแนวทางของน้าจอยนะคะตามนี้เลยนะคะจะไม่อธิบายอีกแล้วนะคะ
ขอบคุณแม่ขอบคุณนะจอยเด้อจ้ะ ตามนี้เลยนะคะ
โชว์หน่อยๆแล้วไปเลยนะคะให้โชคให้มันเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
อืม